สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK นะคะ ในวันนี้นะคะแอดมินมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ HONDA ACCORD ค่ะ คันนี้นะคะแจ้งจดทะเบียนในปี 2536 นะคะ ภาษีพรบปี 67 ค่ะ ใช้งานกันได้เลยนะคะ เลขไมล์ 150,000 โลค่ะ ไมล์น้อยมากเลยนะคะทุกท่าน เกียร์ออโต้ค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะล้อแม็กหล่อๆนะคะ ยางปี 2021 ค่ะ สภาพโดยรวมพร้อมใช้งานขับขี่ได้ค่ะ ขับขี่ได้สบายนะคะ ราคา 40,000 บาทค่ะทุกท่าน ได้สภาพตามรูปนี้ไปเลยนะคะ ดูรถได้แถวบางบัวทองค่ะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ เนื่องจากรถคันนี้นะคะ เจ้าของซื้อมาไว้นะคะ เพราะว่าท่านมีหลานนะคะ เผื่อไม่สบายค่ะ ได้พาไปหาหมอได้ประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้คือหลานๆก็ย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพแล้วนะคะ จึงอยากส่งต่อรถคันนี้ให้สำหรับท่านที่ต้องการได้รถไปใช้งานในราคามิตรภาพสภาพดีค่ะ 40,000 บาท HONDA ACCORD ตาเพชร สนใจติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น แอดมินไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ